ขายืนดีๆเมื่อกี้ก็ยืนไงไม่ต้องขย่งสองข้างขาหน้ายืนเต็มเท้าก็ได้ขย่งแต่ขาหลังอย่างเดียว อ่าเอา พลิกไหล่ไปเวลาต่อยพลิกไหล่ไปบิดไหล่ไปดิจับจับสะโพกบิดดิ บิดสะโพกไป บิดสะโพกดิจับสะโพกบิดสะโพก อ่า บิดอีก บิดอีก บิดสะโพกไป ดีมากดีมาก บิดสะโพกไปบิดสะโพกไป บิดสะโพกไปอีกตั้งแขนหน่อยแขนเนี่ยตั้งไว้แขนตั้งไว้เออสวยๆยืนดีๆ อ่า พลิกเวลาไปอีก พลิกเวลาไปอีก อ่า อ่า ต่อยไปต่อยไปต่อยไป